สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็อยู่ที่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยครับคือวันนี้แบบเซียนอะเห็นแปดริ้วเขาเล่นแล้วแบบอยากเล่นกับเขาบ้างเดี๋ยวพาไปดูก็คือแบบเขาบอกว่าแปดริ้วเล่นแล้วแล้วขอนแก่นว่าไงขอนแก่นเลยบอกว่าพลาดไม่ได้กูบอกเลยว่าหกชักห้ายังไม่ทันได้แข่งเลยเสี่ยยูขายแดกไปแล้วรอดูสจด้วยแต่ว่าก็ขอไล่ก่อนไม่รู้จะแรงหรือเปล่านะก็มานี่ครับ
อีกแล้วอ่ะ เออ เนี่ย รถอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เยโด
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
นี่มัน
อะไรเนี่ย
ลิงจักจักนี่หว่า โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวไทยทุกท่านเลยครับวันนี้ก็พบกับผมครับ
ทำอะไรอ่ะ
อินฟินิตี้ครับ
เจ็บไหมเนี่ย
สจนัมเบอร์วันนะครับก็แดกเลยก็คือวันนี้แบบ
เออ พี่มาทำอะไรเนี่ยพี่พาผมมาทำอะไรเนี่ย
คือตอนนี้พี่อยู่ที่เมืองซิดนีย์
อืม ซิดนีย์ออสเตรเลียเหรอ
โปรตุเกส
เอ้ยไม่มีด้วยเหรอ
อ๋อซิดนีย์อยู่ออสเตรเลียอ่า
ออสเตรเลีย
นะครับพี่ขี่รถตู้มาประมาณ สองพัน กว่าลี้
ลีนี่มันเท่ากับกี่โลพี่
ประมาณแปดสิบล้านจิกพิกเซล
โอ้ไปไกลแล้ว
เฮลดูก็คือวันนี้นะขออนุญาตถอดแมสเนาะ
อ่ะ
สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็อยู่ที่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยครับแบบ
ไปไหนเนี่ย
คือวันนี้แบบเซียนอะ
อะไรพี่เซียนอะไร
เห็น เห็นแปดริ้วเขาเล่นแล้วแบบอยากเล่นกับเขาบ้างเสือกอะอยากเสือกอะ
อะไร เอ็กไซเตอร์เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวพาไปดูก็คือแบบเขาบอกว่าแปดริ้วเล่นแล้วแล้วขอนแก่นว่าไง
อีกแล้วเหรอ เอา
ขอนแก่นเลยบอกว่าพลาดไม่ได้กูบอกเลยว่าหกชักห้ายังไม่ทันได้แข่งเลยเสี่ยยูขายแดกไปแล้วแล้วเสี่ยยูจะไปเล่น
เออ
Exciter อันนี้กูบอกเลยผมประกาศเลยนะครับว่าผมไม่เล่น
เออ
Exciter นะครับคือผมเองผมจะไม่เล่น Exciter เพราะว่าถามว่าทำไมไม่เล่นไม่แรงเหรอแรงทำได้เร็วเหมือนกันผมก็ถามว่าทำได้ถ้าคือคุณจะหาหาได้อยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่
แต่รถมันเร็วเกินมันวิ่งสองร้อยกว่าแล้วเราไปหมอบสองร้อยกว่าเนี่ยคือถ้ากิ้งมามันจะมีคลิปคลิปหนึ่งถ้าคนได้เคยดูนะในคลิปมาเลเซียโดดนอนทางด่วนเลย
เออ อืม
ยาวประมาณแปดร้อยโลแม่งโดดนอนไปกิ้งข้างนี่กูบอกเลยโอ้โหหมูแดง
หมูแดง อือหือ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงนอนแบบคือแบบกูไม่อยากจะคิดคือเรามีลูกแล้วไงเราก็เลยแบบไม่อยากเสี่ยงเพราะฉะนั้น
นอนยังไง เออ
Exciter ผมขอไม่เล่นผมไม่ได้มีอคติหรือว่าไม่มีอะไรเลยแต่ผมแค่บอกคนดูว่าผมไม่เล่น Exciter จบนะครับแค่นั้นผมก็เลยอ่ะงั้น
เพจอ่ะ แล้วจะเล่นอะไรอ่ะ
Exciter ไม่เล่นเดี๋ยวจะยกไปเสิร์ฟหน่อยก็คือตอนเนี้ยผมเนี่ยมีเครือข่ายอยู่ที่โน่นคือพวกผมเองคือเต้าหู้แปดริ้ว
อ่ะ
ผมอ่ะจะไปเสิร์ฟให้เสี่ยยูแล้วก็พรรคพวกเสี่ยยูทั้งหลายรอดูสจด้วยแต่ว่าก็ขอไล่ก่อนไม่รู้จะแรงหรือเปล่านะก็มานี่ครับ
เนี่ย รถอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เยโด
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
นี่มัน
อะไรเนี่ย
ลิงจักจักนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ยคนดู เนี่ยครับ
อันนี้รถพี่เหรอ
ไม่ไม่รู้
อ้าว
รถใครไม่รู้
รถใคร
พี่คันไหนรถผมครับ
อ๋อผมกำลังซ่อมให้อยู่ครับ
อ๋อครับพี่สวัสดีครับอ๋ออันนี้พี่เป็นเจ้าของที่นี่เหรอ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่เป็นเจ้าของที่นี่ครับ
อ๋อ
อ๋ออุ้ยหน้าคุ้นๆนะเนี่ย
คุณไหม
หน้าคุ้นๆเหมือน
คุ้นคุ้นคุ้น
ผมมันเคยเห็นพี่เลยอยู่แถวบ้านผม
เออเหมือนพี่ยักษ์นะ
ใช่คล้ายๆพี่ยักษ์
ทำทำทำกับข้าวให้มึงกินนะ
ใช่
โอ้เหมือนกันเลย
ไม่ใช่พี่ทำไมหน้าเหมือนกันเป็นพี่น้อง
โอ้
เป็นฝาแฝดเป็น
กันนะ
โหสักเหมือนกันด้วย
ฝาแฝด
อ๋อ
ใช่เป็น
อู้มา
สักลายสักนี่
ฝาแฝด
ใช่เลยอะ
ก๊อป
ก๊อปเหมือนกันเลยก๊อปเลยพอดีเอฟ
อ๋อพี่
ซีพี่ยักษ์เขาก็เป็นเอฟ
เอฟซีมากเลยนะ
ซีพี่ยักษ์แล้วก็แบบก๊อปก๊อปเขาอ่ะเออใช่ชอบ
อ๋อชอบพี่ยักษ์อ๋อ
โอ้โห
พี่ยักษ์
โอเคครับก็อันนี้ก็คือพี่แล้วพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อพี่ชื่อยอดครับ
โอ้เย้ เย้ ชื่อสารวัตรกูเลยสัตว์น้ำลายกระเด็น มึงเอาชื่อสารวัตรกูมาเล่นเลยเหรอวะไอ้พี่ยอดครับขออภัยนะครับก็ไอสัตว์ครับก็วันนี้นะครับอันนี้อันนี้เป็นรถใครครับ
รถรถตัวเอง
รถมึงเหรอ
ใช่
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยพี่ยักษ์อันนี้มึงบอกคนดูเลยว่ามึงซื้อหรือยัง
พี่ยอดพี่ยอดพี่ยอด
อ๋อยักษ์เถอะ
ซื้อแล้วเรียบร้อย
ไม่กูไม่เชื่อพี่ครับผมถามหน่อยว่าคันนี้มันซื้อยังครับ
ซื้อแล้วครับผม
เอ
อ้าย
จ่ายไปแล้วเรียบร้อย
้ย
เรียบร้อย
แล้วรถผมคันไหนครับพี่
จะเป็นคันสีน้ำเงินตรงคันนั้น
นี่
คันนี้เหรอคันนี้พี่คันไหนพี่
นี่ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
คันไหนคันไหนคันไหน คันนี้
คันไหน
นี่ครับ
อ่าคันนี้
คันนี้อ้าวแล้วคันนี้ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่
เอ้ยเหมือนคันนี้ใช่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เขาจะเอาไปจอดแทนคันนี้ไง
ไม่ใช่
ถ้างั้นคันนี้นี่ผมสามารถขี่ได้ยังครับพี่
ได้แล้วครับผม
ตอนนี้ขี่ได้เลย
ขี่ได้เลย
เฮ้ยคนดูฝากถึงแปดริ้วด้วยนะว่าสจเนี่ยไม่เคยหวั่น
เนี่ย โอ้
เอาอย่างนี้เดี๋ยวกูเปิดประเดิมเลยอันดับแรกครับคนดูเราต้องไหว้แม่ย่านางก่อน
ไม่ใช่นาง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะเพียง โอเคไปครับคนดูพี่พาออกไป test
ต้อง burn ยางไหมเนี่ย
เอออันนี้คือเราไม่พูดมากไงแล้วถามว่ารถคันนี้รถใหม่หรือเปล่าคือดูนะรถใหม่หรือเปล่าอ่าดูกิโลด้วย
ไหน อ่ะดูกิโล
ออกดูโลด้วย เห็นหรือเปล่า
เอ้ยกระพริบตาด้วยเดี๋ยวโอ้โห
ศูนย์กิโล total อ่ะเอางี้ดีกว่าพี่บอกเลยว่าศูนย์กิโล
เยสโด
total วันนี้กลับไปถึงบ้านผ่าเครื่องเลย
ไง
มึงว่ากูแอคไหม
ทำอะไรอ่ะใส่หกหกเลยเหรอ
อืม เจ็ดสิบ
โอ้โห
ลอง test กันเลยออกตัว
ไหนไหนลองลอง โอ้ย กลัวมันลอยใช่ไหม เด็ดเด็ด
เฮ้ยเกม
ไหน
คาดแม่งชิดไปว่ะคนดู
คิดไปเหรอ
เออเอาใหม่มา ให้สัญญาณ
สามสองไป
เฮ้ย คือรถอันเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นคลัตช์มือนะนี่มาดูเดี๋ยวพี่พามาดูเลย
เป็นไง นี่มีคาร์ดมืออยู่แล้ว
อันดับแรกอันนี้คือส้นตีนอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีไหนพี่ลองกดดิ
อันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ล็อกรถหรือว่าให้มันร้องอ่ะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอาเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาพัง
พัง โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวในร้านดีกว่าเอางี้
อ่ะ
นี่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตขี่เข้าไปในร้านก่อนนะเพราะรถคันนี้สรุปรถกูใช่ไหม
ใช่ใช่แหละขี่ขนาดโอ
ยกล้อได้ปะ
้ยอ่ะไหนขอขอ step ดิขอหนึ่ง step
หนึ่ง step ใช่ไหม โอ้ ไอ้เกม คนอย่างพี่มีศักดิ์ศรีพอ
ไง นี่นี่เด้อ
ต้องไปหัดก่อนปะ
เอาไม่หัดไม่หัดมันมันยาวกว่ากอริลล่า
ต้องไปหัดปะ
เด็ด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 
คือมันแรงอ่ะ เอาจริงไม่คิดจะหงายแหละ
เอาละ
เอางี้คนดู เดี๋ยวพี่จะพามารีวิวรถคันยักษ์ดีกว่าเพราะว่าคันนี้มันเริ่มร้อนแล้วนะก็แต่ประเด็นก็คือเอาง่ายๆนะครับรถมังกี้นะก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีมาดูตรงนี้เลยนี่
นี่มาดู
เสื้อสูบฝาสูบจะเป็นตัวเดียวกับ led เป๊ะหรือเป็นตัวเดียวกับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แต่เพียงแค่ว่าโฉมหน้าของเขาจะดีไซน์มาเพื่อ
อ่า
มังกี้
อ่าฮะ
ให้มันดูเท่ดูแพงแต่รถคันนี้ราคาเต็ม เก้าหมื่นเก้าพันเอาจริงๆแสนหนึ่งแหละถ้าพูดกันไป
อือหือ อ่าอืม
นะประมาณนี้แล้วก็โช้คหน้าจะเป็นโช้ค anodize มาให้เข้ากับสีรถค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ไฟหน้าเป็นระบบ
เยส
led
โอ้
แต่ยังคงความเป็นคลาสสิกเราก็เลยต้องใช้แบบ Circle
เจอเขา
แปลว่าวงกลม
วงกลมวงกลม
ใช่ แล้วก็ไฟท้ายก็เหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่อยู่ข้างใต้นี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น U-box ให้เหรอพี่
อ่าจะเป็นโล่งไว้เฉยครับ
ที่สองนี่ <laughs> ไปถึงไหนเนี่ย
เหยียดแม้ตัวไร เอางี้อันนี้จะเป็นกล่องเดิมตัวนี้จะเป็น
อ๋อ
step สี่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะใส่กล่อง
ดาราเทคอ๋อโทษ
ถูกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
กล่อง Alpha เจ็ด
เอ๊ะ เฮ้ยไม่ใช่
Alpha I
โอ้ไปไกลแล้ว
เอ พี ไอ
โอ้ยังไม่ถูกเอาเลยถูก
ถูกแล้ว กล่อง เอ พี ไอ Tech นะครับซึ่งสามารถใส่ตรงรุ่นกับมังกี้ได้เลยซึ่งเป็นกล่อง step สี่ เอ็มเอส
เย็ด
เอ็กซ์ นั่นเอง
เย็ด
เพราะว่าชุดไฟชุดนี้เป็น step สี่แล้วนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องของตัว
อ่าไม่ต้องแปลง
เอ็ม เอ็กซ์ ก็เราถามว่าว่าเราจะถามว่าสจจะทำลูกอะไรนะครับผมบอกเลยว่าผมจะทำแค่ลูกห้าหกพอแค่ลูกห้าหกเดี๋ยวผมจะแดกให้หลับเลย
อ่า เย็ด
ห้าหกของเราเคยวิ่งอยู่ประมาณกี่ G บอกคนดูเข้าไป
ร้อยเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบ
เฮ้ย
ผิดผิดผิด
อันนั้นหกหกแล้ว ห้าหกผมวิ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า G อยู่จะประมาณนี้แน่นอนแต่มันวิ่งอยู่ในบังลม
อ่า อ่า
หัวเถิกมันยังไม่เคยวิ่งอยู่ในสภาพนี้
อะไรเงี้ย อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าสภาพนี้พี่คิดแล้วว่า
อะไร
เราคงจะต้องไปท่านี้ครับ
เฮ้ยมันติดไข่มึงต้องใส่แบบนี้กับกู
เฮ้ย
ไปแบบไหน
ตะแกรงหลังรองไข่เนี่ย
เอ้า
ใช่อ่ะ
เห็นไหมกูใส่แล้วเนี่ยที่ตะแกรงหลังรองไข่กูเนี่ย
เอ๊ะ เอ้ย
อันนี้ไม่โดดนอน
นี่ไง เนี่ยอันนี้ล็อกไข่อันนี้ล็อก
เอางี้เดี๋ยวกูขออนุญาตลองโดดนอนดูเลยดีกว่า
มาลองลองโดดนอนดู
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะเวลาเราขี่ปั๊บเราจะพูดไม่ได้นะ
ใช่
เราต้องโดดนอนเลยพี่เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะพี่ขัดนอนก่อนนี่คนดูครับการโดดนอนที่แท้จริงมันจะต้องมีความรวดเร็ว
เนี่ย
ในการโดดใช่สมมติเราขับอยู่รถปั๊บขึ้นไปเลยนะ
โอ้โหแล้วถ้า
เออเอาง่ายมึงจับหน้ารถให้กูหน่อยเพราะมันไม่ได้มีความเร็วเดี๋ยวพี่เขาขัดรถกับแป๊บหนึงบอกเลยว่าวันนี้เราได้เห็นแน่ว่ารถเราสุดยอดขนาดไหนก็จริงๆแล้วรถพี่จะแต่งคันเดียวไปวิ่งนะรถไอ้ยักษ์จะขอขี่เดิมๆ
อ่า
ใช่เพราะว่าขอขี่เดิมเพราะว่าอันนี้เป็นรถซื้อแกงจะแรงได้ยังไง
เจ
เมียมีอันนี้คือจริงๆแล้วเมียอนุญาตหรือเปล่า
๊
ไม่รู้ยาก
แล้วเมียรู้ไหมว่าซื้อ
จริง
ไม่รู้
อ้าว
แล้วมึงจะ
แล้วกลับบ้านไปไงนะ
เอางี้
เขาไม่เคยกลัวเมียครับเป็นพ่อบ้านใจกล้าครับ
เอางี้ กูบอกเลยงั้นมึงทำคลิปเลย
ใช่
ให้มึงทำคลิปเอารถคันนี้ไปให้เมียดูที่บ้านเลยเดี๋ยวลงรถตู้ไปเจอแล้วช็อกแบบ
ใช่ เออ
มึงสื่อติให้มันทะเลาะกัน
เอากระโดดนอนนะ
ใครเป็นคนซื้อมาครับผมว่าเราขี่อยู่ใช่ไหม
มาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ยัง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  อ่าสมมติเราเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว
เออ อ่ะ
โอ้
โอ้โห นี่ยังดูฝั่งนี้โอ้โห
เป็นไงที่รองไข่
เป็นไง
เอาใหม่ใหม่ดูมือดูมือใหม่
อ่าดูมือดูมือฝั่งนี้ด้วย
ดูมือไป
เอาสมมติ
เฮ้ยจับแน่นๆนะหนึ่งสองสามเจอเพื่อนแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
โอ้
เป็นไงที่รอไก่โอเคไหม
ทำไม
โอ้ my god
ทำไมมันแข็งเหรอ
ไม่ไม่หำกูมันเข้าตรงนี้พอดีขนาดมันแบบใกล้เคียง
เย็ด
โอ้
โอ้ยนึกว่าหลวม
ย
ครับคนดูก็ถ้างั้นเอาอย่างนี้เราก็จะไม่ป่วนศูนย์พี่เขาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอารถไปขึ้นหลังรถเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวน้องจะบอกว่าพี่แบงค์ซื้อจริงหรือเปล่า
อ่ะไปเลย
จัดให้เลยไป
จัดเลย
เฮ้ยคนดูพี่จะเอารถกลับบ้านแล้ว
อ่ะ ยังไง สรุปซื้อจริงใช่ไหมเนี่ยเอเดอร์กุญแจ
จริง กุญแจ Honda แต่ขี่รถโตโยต้ามีอะไรไหม
ไม่ใช่ โอ้โห แรงไงวะ
เปิดฝาท้ายเลยเนาะ เดี๋ยวพี่จะขี่ขึ้นโชว์ท้ายโน้นท้ายรถท้ายรถ
อ๋ออ๋อแล้ว เอาหนึ่งสองไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยบันไดเข้ามา
เฮ้ย เองก็โหดเกิน
ชิบหาย
เฮ้ยเองว่ารถพี่เท่ป่ะวะไอ้เกม
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผมว่าสีนี้ก็แจ่มนะ
เองว่าน่ารักป่ะ
เออทรงมัน
จัดว่าเด็ดนะ
ได้นะ
เอางี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราขนขึ้นรถเลยดีกว่าเป็นไงเราเตรียมพร้อมป่ะเองว่าเราเตรียมพร้อมป่ะ
ดูดิ นี่พี่คือกะมาเอาเลยใช่ไหม
ใช่ไม่พูดพร่ำทำเพลงอยู่แล้วเราเป็นคนจริงไง
เดี๋ยว โอ้ คนจริงสิงห์ขนองนานี่ซื้อสแตนแล้วด้วย
คนคนจริง สแตนไม่ใช่อันนั้นสแตนบักดุก
<laughs> ใหญ่โคตร
หาย สแตนบักดุกเนี่ย เจ๊มาดูก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวพี่คงจะต้องเอารถขึ้นแล้วก็ต้องเอากลับบ้านนะครับแล้วก็ฝากคนดูไว้ด้วยสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไม่ได้หนึ่งที่มาติดตาม Facebook ที่ช่องประจัน
ฮะ
วันนี้พี่มาแล้ว
เนี่ย
กับเจ้ามังกี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
อ่ะ
ทำเครื่องแป๊บ
หลุดผ่าเลยใช่ไหมเนี่ยทำไป
เล่นเกมตรงนี้นะสวัสดีครับ
อ่ะ